คันนี้มาจากสุพรรณนะครับ เป็นล้อเป็นยางตัดทรงเมกาแต่งซุ้ม แล้วก็เปลี่ยนชุดโช้ค ของ หัวเดอร์หน้าควีนซีรีส์หลังเป็นซับแทงครับ อยู่ระหว่างการติดตั้ง ส่วนคันนี้มาจากร้อยเอ็ด เตรียมติดตั้งล้อยางทรงเมกาแล้วก็ ยกขึ้น 2 นิ้ว แต่งซุ้มตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนแต่งซุ้มนะครับ ส่วนคันนี้ ไม่แน่ใจมาจากไหน เปลี่ยนล้อยางทรงอเมริกาเหมือนกัน แล้วก็ยก 2 นิ้วจัดทรงนะครับ ยกเรียบร้อยทั้งหมดยกเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ รอคิวครับรอคิว คันนี้ส่งงานพรุ่งนี้ ส่วนคันนี้ของหน้าร้านครับ ของทางร้านเองเลย ตัวนี้ยก 2 นิ้ว เปลี่ยนปีกนก แล้วก็ ยาง33 นิ้วล้อ 20 กว้าง 12ออฟเซ็ต-55บันไดไฟฟ้านะครับ